ครับพ่อตังพุทธังอภิปูชยามานะ ตังสังฆังอภิปูชยามา เต มิสวากขาโตภะคะวะตา
แต่ผมพิจารณา ผ้า ไตรบังสุกุลครับ
ในส่วนของ ร้อยตำรวจเอกถนอมสารกุลนะครับ ในส่วนของตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นก็จะดูแล สวัสดิการนะครับที่ที่ต้องได้รับนะครับ ในส่วนหนึ่งก็เป็นฌาปนกิจตำรวจนะครับ ก็เป็นเงินบำเหน็จตกทอดนะครับ ประมาณ เกือบสองล้านบาทนะครับ แล้วก็มีในส่วนของฌาปนกิจสหกรณ์ นะครับ ประมาณเจ็ดแสนกว่าบาทนะครับ มี เงินช่วยพิเศษนะครับ ภาคสนาม นะครับ รวมแล้วทั้งหมดเนี่ยประมาณ สองล้านเอ่อสามล้านสามล้านบาทเศษนะครับ เกือบสามล้านห้า